สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AssMax ผ่านทาง YouTube วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox อยุธยาชายแดนพม่า นะครับวันนี้น่าสนใจมากเลยนะ ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ก็ โอ้ โหลดค่อนข้างนานนะเนี่ย ที่มันช้านี่เป็นเพราะอะไร เอ้าผมค้างนี่หว่า อ๋อ เป็นเพราะรายละเอียดมันเยอะแน่เลย เกมนี้เป็นเกมแนวกรุ๊ป RP Roleplay คุณสามารถ roleplay เป็นชาวบ้านทหารพม่า หรืออยุธยาก็ได้ แต่ต้องเข้ากลุ่มก่อน หากพบเห็นใครพยายามแหกกฎโปรดแจ้งในเซิร์ฟ Discord ของเรา อ๋อ มีครับ มี Discord ด้วยนะครับผม อ้าว ที่นี่ที่ไหน เดี๋ยวนะ ทำไมผมมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เอาชิบหายละ มีเมนูด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดูเมนูก่อนแล้วกัน setup ตั้งค่านะครับ อันนี้คือค่าหิวของเรานะ ค่าความหิวเงินเรามี10 บาทนะครับผม มีเงินอยู่10 บาท ค่าหิวเนี่ยก็เต็ม อันนี้คือ เอ้า อันนี้คืออะไรวะเนี่ย weapon อาวุธ เอ้าทำไมกูมาอยู่ตรงนี้ได้วะเนี่ย กูออกไปยังไงเนี่ย ผมว่าผมทำไปทั่วนะ ผมไม่ควรมาอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอฆ่าตัวตายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ย <laughs> ผมว่ามันเป็นที่ที่ผมไม่ควรมานะครับผม โอเค คือตรงนี้มันเป็นที่ที่แบบว่า ห้ามเข้าหรือเปล่า มันเป็นเหมือนอุโมงค์ที่เอาไว้ลงไปข้างล่างนะ ไปชั้นใต้ดินน่ะ เนี่ย มันเหมือนผมมาอยู่ที่ชั้นใต้ดินนะครับ ใช่ไหม อันนี้คืออะไรเนี่ย ใช่ครับ ใช่จริงด้วย ผมมาอยู่ชั้นใต้ดิน มันเป็นเหมือนห้องลับนะฮะ โอเค ผมจะกลับขึ้นไปยังไงเนี่ย มีอาวุธให้กูด้วย ผมขอกลับขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ โดยการฆ่าตัวตายครับผม <laughs> มาถึงผมก็เจออุโมงค์ลับเลยนะครับผม โอ้เลือดสาดอ๋อ นี่คือที่ที่ถูกต้องนะครับ คือจริงๆแล้วเราต้องมาเกิดตรงนี้ เมื่อกี้เหมือนว่าจะเป็นสถานที่ของแอดมิน เป็นของแบบ GM อะไรเงี้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ข้าวใบตอง50ตำลึง มีลูกชิ้น5ตำลึงนะฮะ โอ้ยแบบขายอะไรอย่างงี้นะ มีดาบด้วย1,000ตำลึง เฮ้ย โอ้โห นี่มันดาบ โอ้ แอบได้ <laughs> ดาบเล่มนี้ ไปเห็นแล้วแบบอยากได้เลยว่ะ ดาบเล่มนี้ว่ะ เดี๋ยวขอทัวร์ก่อนแล้วกัน แบบนี้ยังไม่สมบูรณ์ 100% หากมีบ้างอะไรขอโทษด้วยนะครับ อ๋อโอเค อันนี้คือชุดปะเนี่ย ชุดปะ ใช่ชุดปะเนี่ย ผมสามารถเอาชุดมาใส่ได้ปะ ฮะอุ๊ยเอาไปใส่ได้จริงด้วยว่ะชุดว่ะแต่ว่าชุดผมมันบังไว้อะดิ ผมต้องไปถอดชุดออกไหมเนี่ยก่อนมาเล่นเนี่ยผมว่านะ จริงด้วยว่ะ เหมือนว่าผมได้ใส่เสื้อตัวนี้แล้วนะ ผมใส่เสื้อตัวนี้แล้วจริงๆแต่ว่าผมยังแบบ ผมเอาเกาะมาแบบจัดเต็มไงเกาะผมอะเกาะแบบจัดเต็ม เดี๋ยวผมขอเข้าไปในอโยธยาก่อนแล้วกันนะอโยธยาเหรอเรียกว่าอะไรนะ <laughs> อโยธยาใช่ไหมโอ้มีเรือให้ขี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอดูทัวร์เมืองก่อนแล้วกัน หมู่บ้านนะแถวนี้มีอะไรบ้าง โอ้ว้าว เป็นแบบคล้ายๆเอ้ยสวยมากเลยว่ะหมู่บ้านว่ะ ผมเข้ามาดูข้างในกันไม่มีอะไรนะครับ บ้านนี้ไม่มีอะไร ก็บ้านอื่นๆก็น่าจะไม่มีอะไรครับเหมือนว่าเป็นบ้านแบบ โอ้มีเล้าไก่ด้วยนะเล้าไก่โอ้สุดจัดนะ เล้าไก่ที่ไม่มีไก่นะครับ นะ <laughs> มีตุ่มใส่น้ำด้วย ผมขอขึ้นเรือก่อนแล้วกันนะ ผมจะข้ามเข้าเมืองแล้วตอนนี้ สวยดีนะผมนึกว่าทำไมมันโหลดนานนะมันแบบภาพที่แบบสวยงาม เอ้ยเอาเอ้ย อุ้ยอ้าวเรือหาย เดี๋ยว เอาตัวชนสีเขียวเพื่อรีมูฟหรือไปยังจุดสปาวอ๋อ โอเคครับอันนี้คือการนั่งเรือของเรานะครับ ผมจะขี่เรืออย่างเงี้ยเนี่ย อ๋อนี่คือผู้โดยสารอันนี้คือผู้นั่งนี่หว่า อ๋อ มาแล้วเรือหางยาวครับอ๋อ มาแล้วมาแล้ว <laughs> อุ๊ยทำไมมันช้าจังวะเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันช้านะเนี่ย โอ้แต่มันอู้ดูบรรยากาศข้างในสิครับแบบสวยมากเลยนะ อู้ แบบได้ ตอนนี้ผมก็ นี่เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนเข้าทางไหนวะเนี่ย เข้าทางไหนเดี๋ยว ไม่ใช่ทางเข้านี่หว่า ทางเข้ามันอยู่ข้างหลังนู่นนะ ทำไมรู้สึกว่าถอยหลังแล้วเรือมันเร็วกว่าผมจะขี่แบบถอยหลังแล้วกันนะ โอเคผมจะถอยเรือ <laughs> แบบพายกลับหลังเอานะผมรู้สึกว่าเรือมันเร็วกว่าเยอะเลย ผมรู้สึกไปเองป่าวะเนี่ย ผมว่าทางเข้าเมืองน่าจะเป็นตรงสะพานนั่นแหละถูกต้องแล้ว ผมจะไต่กำแพงไปแล้วกันค่อยๆไต่กำแพงไปนะ โอเค ผมว่ามันน่าจะเร็วกว่าขี่เรือมันนานนาน โอ้ยกูแต่งตัวมาแบบจัดเต็มเลยวะ ก็ไปใส่ชุดอะไรมันก็ไม่ได้นะ แต่งตัวมาอย่างนี้ <laughs> ใช่ไหมมีประตูทางเข้าใช่ไหมเนี่ยโอ้ผมนึกว่าประตูปิดตอนแรกมองไม่ทั่วแล้วนึกว่าประตูปิดนะฮะ เอาประตูปิดจริงด้วยเดี๋ยวเอา โอ้ข้ามไม่ได้ต้องว่ายน้ำข้ามโอ้โหน้ำคลองนะน้ำคลอง ต้องเข้าใจนะมันเป็นน้ำคลองนะ ปีนไม่ได้เราที่แบบไฟฟ้าหาทางลัดอย่างเดียวเลย ผมขอเข้าไปข้างในก่อนแล้วกันนะครับ มีอะไรบ้างไป เราต้องกดปุ่มเปิดประตูหรือเปล่า ฮะ ผมเห็นประตูมันปิดอ่ะเราจะเข้าไปยังไงเนี่ย เฮ้ยอยากจะเข้าไปข้างในอ่ะ เข้าไปข้างในได้ไหมอ่ะ You need 50 Robux คืออะไรวะ เอ้ยโอ้โหประตูล็อกเดี๋ยวผมจะเข้าทางไหนวะเนี่ย มันมีทางให้เข้าปะเนี่ย ผมว่าผมมาผิดทางนะ ผมมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย เหมือนว่าต้องขี่เรืออ้อมไปจริงๆนะครับ โอเค ผมว่าใช่แล้วแหละ ตรงนี้มันโดดข้ามไม่ได้นี่หว่า เอ้ยโอ้ได้ว่ะ โอเคครับผมต้องขี่เรืออ้อมเข้าไปนะครับเราต้องมีความพยายามเพื่อที่จะเข้าไป ดูข้างในหรือว่าเราเข้าไปไม่ได้ไม่ให้เราเข้าหรือเปล่าวะ โอ้ข้างในมันสวยมากเลยนะมันมีวัดมีอะไรด้วยอ่ะ โอ้เดินก็ช้ากดชิปก็ไม่มีวิ่งนะฮะ โอเค ไปกดลบเรือทำไมเนี่ย <laughs> ผมไปกดลบเรือเฉยเลยคือเรือมันช้ามากเลยนะครับเรือมันช้าจริงๆ โอเคไป เดินทางครับเดินทาง เอาละมันมีวิธีทำให้เรือเร็วป่ะวะ อ่ะ โอเค ค่อยๆไปแล้วกันนะ ไม่ช้ามากเลย ให้ตายเถอะ เอาละครับก็ปล่อยไปแบบนี้แบบชิวๆนะแบบชิวๆแต่น้ำมันสวยนะน้ำมันแบบว่าเป็น บรรยากาศแบบเหมือนน้ำจริงๆอ่ะ โอ้ หญ้าก็สวยงาม โอ้มีต้นมะพร้าวนะ กูจะเข้าไปข้างในยังไงวะเนี่ยอยากเข้าไปข้างในอ่ะ อยากเข้าไปข้างใน แต่เข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองขี่อ้อมดูนะ มันต้องมีทางเข้าสิวะโอ้ยนั่นไงนั่นไงเหมือนว่าจะเป็นท่าเรือที่เข้าเมืองนะตรงนั้นนะตรงนั้นเป็นที่เข้าเมืองแน่เลย นะครับผมไป เข้าเมืองนั้นนะครับ โอ้ยเราจะได้เข้าไปทัวร์แล้ววะตรงนี้เหมือนเป็นเขตฝึกนะเป็นเขตฝึกทหารนะครับในเขตนี้ เอ้ยช้าเหลือเกินโอ้ยช้ามากๆเลยนะผมจอดเรือไว้ตรงนี้แล้วก็วิ่งไปดีกว่าไหม ผมว่ามันน่าจะเร็วกว่านะ จอดเรือแล้วก็วิ่งไปเอา ดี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 วิ่งไปเอาอย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้ผมมีเงินอยู่90 บาทแล้วนะครับผมมีค่าหิว เริ่มลดแล้ว เงินเหมือนว่าเงินเราจะได้มาเองหรือเปล่าทำไมเงินเราขึ้นมาเป็น90 บาท ฮะ ตอนนี้เราเป็นชาวบ้านนะครับผมเป็นชาวบ้าน โอเค นี่ผมเป็นชาวบ้านนะตอนนี้ แมวน้ำว่ะ อุ๊ยอะไรขึ้นมาเต็มไม่รู้ เอ๊ะถ้าเราไม่ได้ขี่เรือไปเราจะขึ้นได้หรือเปล่านะตรงนั้นน่ะถ้าเราวิ่งไปว่ายน้ำไปมันขึ้นได้ป่าวะ สวยแล้วกู ไป <laughs> หวังว่ามันจะขึ้นได้นะ ผมอยากเข้าเมืองแล้วอ่ะเฮ้ยถ้ามาตรงนี้แล้วประตูปิดอีกนี่คือยังไงอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนประตูปิดหรือเปล่าเฮ้ยประตูไม่น่าจะปิดนะเดี๋ยวขอดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยประตูปิด เฮ้ย โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ว่าทำไมต้องทำแบบนี้กับกูด้วยวะเนี่ย โอ้ประตูปิดว่ะ ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมประตูปิดว่ะโอ้จะเข้าไปยังไงวะเนี่ย โอ้มันแย่นะประตูปิดนะ จบเลย อวสานครับอวสาน โอ้โหอุตส่าห์มา โอ้ my god ประตูปิด <laughs> ไม่นะ ขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้ประตูปิดว่ะเขาเข้าเมืองยังไงวะเนี่ยเขาเข้าเมืองยังไงวะอ๋อหรือว่าด่านนี้แบบมัน ไม่ได้ให้เราเข้าไปข้างในหรือเปล่า ฮะ มี leaderboard ด้วย Inventory ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ เหมือนว่าตอนนี้เขายังทำ map อยู่ยังไม่มีอะไรให้เล่นนะ กูเข้าไปข้างในไม่ได้ด้วยเนี่ยอยากเข้าข้างในว่ะ ตอนนี้เราเป็นชาวบ้านเราเลยได้อยู่ข้างนอกนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบเราเป็นทหารเราได้เข้าไปข้างในนะ โอ้น่าเสียดายนะที่ผมเข้าไปข้างในไม่ได้นะ วิ บ้าจริง โอเคก็ ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้างั้นนะโอ้ยน่าเสียดายว่ะ โอเคเดี๋ยวเจอใหม่ครับยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับประตูเข้าไม่ได้ทั้งสองประตูเลย หรือกูเข้าไม่เป็นวะ ไม่กูเข้าไม่เป็นแน่เลยกูว่ามันต้องมีคนเข้าเป็นแน่เลยแต่ผมไม่รู้จะถามใครอะตอนเนี้ย นะโอเคเดี๋ยวเจอใหม่ครับบ๊ายบายทุกคน <laughs> เวรจริง